ไปดูที่ประเด็นเรื่องของไทยทีวีครับ มีการฟ้องร้องกันอยู่กับกสทช.นะครับ เรื่องของการจ่ายเงินหรือไม่จ่ายเงินยังไง จะยึดแบงก์การันตีจากทางฝั่งของไทยทีวีด้วยหรือเปล่าประเด็นในเรื่องนี้ครับว่ามีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะครับ
ครับ
ของคุณพันธิพาสกุลชัย ประธานกรรมการบริษัทไทยทีวีจำกัดนะครับ ก็พูดถึงเรื่องของการชำระค่าธรรมเนียมใบอนุญาต และค่าปรับที่มีเม็ดเงินรวมกันกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทครับ วันนี้ชี้แจงกับนักข่าวด้วย ไปฟังเสียงชี้แจงกันดูหน่อยครับว่าอธิบายเรื่องนี้ยังไงบ้าง
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้าน เอาไปจ่ายกับกสทช.ภายใน สามสิบ วัน มิฉะนั้นก็จะดำเนินการตามอะไรของเขาเนี่ยนะคะ พี่ก็เลยคิดว่า พี่ก็ได้ทำเรื่องฟ้องศาล ทำเรื่องขอคุ้มครองที่ศาลปกครองกลางไปเมื่อวันจันทร์นะคะ
คุณพันธิพาก็บอกนะครับว่าตอนนี้ยื่นคำร้องไปที่ศาลปกครองแล้ว
ครับ
ให้มีการไต่สวนฉุกเฉิน ขอให้มีคำสั่ง
ครับ
ระงับคำสั่งของกสทช.นะครับที่เรียกเรียกเก็บแบงก์การันตีที่ทำเอาไว้กับแบงก์กรุงเทพ ก็ศาลจะนัดไต่สวนวันแรกครับ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ประมาณสักบ่ายโมง เม็ดเงินก็ไม่ใช่น้อยนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาท
ครับก็ยังคงยืดเยื้อกันอยู่นะครับสำหรับเรื่องของกระบวนการในการเปลี่ยนผ่านที่ทีวีดิจิตอลหลายช่องด้วยกันนะครับก็ตั้งคำถามไปที่กสทช.ถึงประสิทธิภาพรวมไปถึงการเปลี่ยนผ่านทั้งประเทศไปสู่ทีวีดิจิตอลเป็นไปตามที่ตกลงหรือว่าให้ข้อมูลกับการประมูลก่อนหน้านี้หรือไม่นะครับ
ครับ ฮะ อืม คือแผนมีแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ดูแล้วเหมือนจะเดินไม่ตามแผนตามเปอร์เซ็นต์ที่วางเอาไว้ว่าจะครอบคลุมพื้นที่เท่าไหร่ภายในปีไหน
ครับ
ตอนนี้ตัวเลขมันยังไม่ถึงฮะ